ติดใจปากใต้ล่องจากได้มาเที่ยวสุขใจสนักเชียวเห็นภูเขาเขียวชื่นตา
สวัสดีค่ะคุณกำลังชม มงคลชาแนลกับแก้วฟ้าสหเพชรความสุขของทุกคน มงคลชาแนลค่ะ
ชอบวิวทิว
นี่ก็คือซุปตามหาเฮงในวันนี้ครับ
ครับความเก่งก็ต้องมีครับ
ได้ดูกันไปแล้วนะครับในช่วงที่ 1 สิ่งน่าสนใจในช่วงที่
ครับ
2 และในช่วงนี้ครับในช่วงที่ 3 นะครับ พบกับคุณ WMT
โอ้โหนี่เป็นค่ายมวยป่ะ
Okay. ไม่รู้สิ
WBC อะไรเลย
WBC WWF
ถ้า W เนี่ยก็คือพวกนี้ต้องมีคำ World
นะ
อ่า
นี่อะไรก็ไม่รู้ชื่อคุณ WMT
โอเคไม่เป็นไรครับ
แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ค่ายมวยเพราะจะดูจากคำถามแล้ว
ครับ
ค่ายมวยไม่น่าจะถามอยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางแจ้ง
อ๋อ
ดอนคิงอาจจะยังไหว้ไม่เป็น นะฮะ ควรหันหน้าเข้าบ้านหรือออกนอกบ้านดีครับอาจารย์และต้องใช้ธูปกี่ดอกครับ
ครับ มันต้องโจทย์ก่อนว่าเราไหว้กลางแจ้งนะเราไหว้อะไร สมมติเราไหว้ฟ้าดินเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ กลางแจ้งก็หันขึ้นบนฟ้านะครับ
ก็คือ
ไหว้ฟ้าดิน
หันหลังให้บ้านหันหน้าขึ้นฟ้าไปเลย
ครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีโจทย์อะไรก็ต้องขอฟ้าดินก่อนจะอนุญาตไหม
ใช่ ครับ
จะไปขายที่ทำยังไงอ่ะแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ดินก็จุดธูป16 ดอก
10 นิ้วพนมก้มลงกราบ
11ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อาจารย์
มันแหว่งไปอันนึง
แล้วก็ธูปอีก16 ดอก
16 ดอกก็ ขอไหว้เชิญชั้นฟ้าและสู่ชั้นดินเชื่อมฟ้าดิน
ครับ ครับ
วันนี้ลูกอยากจะขายที่ดินอยากจะขายที่ดินผืนนี้หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงเจ้าของอะไรก็บอกไปให้ฟ้าดินได้รับรู้และขออนุญาต นั่นคือไหว้ฟ้าดินแต่คำถามก็คือ
ครับ
หันหน้าไปทางไหน
เข้าบ้านหรือออกนอกบ้านดี
ครับ ครับเพราะฉะนั้นคุณมีโจทย์ของบ้าน
จุดธูปกี่ดอกดี
ถ้าคุณอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านออกนอกบ้านหันหน้าไปหน้าบ้านแปลว่าคุณเชิญคนข้างหน้าเข้ามา
รั้ว ครับ อ๋อ
แต่ถ้าคุณยืนกลางแจ้งแล้วหันเข้าไปในบ้านแปลว่าคุณไหว้เจ้าในบ้าน
แล้วถ้าไหว้ฟ้าดินเนี่ยล่ะอาจารย์หันไปทางไหนหรือทางไหนก็ได้
ไหว้เจ้าบนฟ้าที่ไหนก็ได้ครับยืนข้างหน้าก็
หันจะหันหน้าใส่บ้านก็ได้จะหันหลังให้บ้านก็ได้แต่ว่าต้องแค่เงยขึ้นไฟอะ
ครับแต่หันไปฟ้าก่อนแปลว่า ขอฟ้า ขอดินสิ่งที่เรามองนะครับในระดับสายตา
ครับ
นั่นคือตรงนั้น ไหว้เข้ามาในบ้าน5
แล้ว
ดอกครับ
ครับ
หรือถ้าคุณไม่รู้จะทำยังไงดีเลือกเลข9ไว้ครับให้จุด9ดอกไว้ เป็นมงคล
แล้วที่อาจารย์บอกว่า5 ดอกหันหาบ้านนี่คือไหว้อะไรไหว้เจ้าที่ของบ้าน
ไหว้เจ้าที่ในบ้านไง
อ๋อ
ไหว้เจ้าไหว้ตัวบ้านมันก็มีเจ้าที่อยู่
ใช่
เราก็ถือไหว้ครับ
ก็คือว่า5 หันหน้าถ้าเกิดว่าฟ้าดินก็16 ดอกแต่ถ้าไม่รู้ยังไงก็เบสิกไว้ก่อน9 ดอก
9 ดอกสบายๆครับ
นะครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับคุณ WMT ด้วยนะครับสำหรับคำถามครับอาจารย์นะฮะช่วยแถลงไขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านไหนมีคำถามเหมือนกันแบบนี้นะครับก็ส่งมาหาพวกเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ซุปตามหาเฮงที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับหรือว่าจะเป็นที่อยู่ของเราก็ได้เลยอีกเช่นกันนะครับวันนี้รายการซุปตามหาเฮงหมดเวลาซะแล้วครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พร้อมกับเรื่องราวของซุปตาคนไหนนะฮะก็มาลุ้นกันได้ครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมโชคดี
มีความสุข
กันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ